สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งตรงกับ <coughs> รายวิชาคสามสามหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องสถิตินะครับ ตรงกับสาระที่สาม ก็คือสถิติและความน่าจะเป็นนะครับ มาตรฐานคสามจุดหนึ่ง เข้าใจกระบวนการทางสถิติและใช้ความรู้ทางสถิติในการแก้ปัญหานะครับ เนื้อหาที่จะเรียนกันในวันนี้นะครับ จะตรงกับตัวชี้วัดที่หนึ่งนะครับ เข้าใจและใช้ความรู้ทางสถิติในการนำเสนอข้อมูล และแปลความหมายของข้อมูล แปลความหมายของค่าสถิติเพื่อประกอบการตัดสินใจครับ บทเรียนที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ ตรงกับบทที่สอนนะครับ ก็คือเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เรื่องการวัดค่ากลางข้อมูลนะครับ การวัดค่ากลางข้อมูลที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่นะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือ หนึ่ง นักเรียนสามารถบอกความหมายของค่าเฉลี่ยเลขคณิต สอง นักเรียนสามารถคำนวณหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่ ทีนี้เราจะต้องมาเรียนกันนะครับ ก็คือว่าเราจะต้องทราบก่อนว่าค่ากลางของข้อมูลนั้นคืออะไรนะครับ ค่ากลางของมูลของข้อมูลคืออะไร ค่ากลางของข้อมูลเป็นตัวแทนการหา เป็นการหาตัวแทนของข้อมูลทั้งหมดนะครับ การหาค่าของข้อมูลมีได้หลายวิธีนะครับ แต่ละวิธีก็มีความเหมาะสมแตกต่างกันนะครับ ค่ากลางของข้อมูลมีอะไรบ้างนะครับ ตัวอย่างการการหาค่ากลางของข้อมูลนะครับ ที่เราจะเรียนที่มีนะครับ ก็คืออันที่หนึ่ง ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ หรือ arithmetic mean ครับ อันที่สอง มัธยฐานนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า median ครับ อันที่สาม ฐานนิยมนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า mode อันที่สี่ ค่าเฉลี่ยเรขาคณิตหรือ geometric mean นะครับ อันที่ห้า ค่าเฉลี่ยฮาร์โมนิกนะครับ หรือ harmonic mean และอันที่หกนะครับ ก็คือค่ากึ่งกลางพิสัยหรือ mid range นะครับ ในส่วนของบทเรียนนี้ที่เราจะเรียนกันนะครับ เราจะเรียนกันอยู่ทั้งหมดค่ากลางของข้อมูลทั้งหมดสามตัวนะครับ ก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐาน และฐานนิยมนะครับ โดยในวันนี้ที่เราจะเรียนกันนะครับ ก็คือเราจะเรียนเฉพาะค่าเฉลี่ยเลขคณิตก่อนครับ ก่อนที่เราจะเรียนกันนะครับในส่วนของค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือเราจะต้องทราบคำศัพท์ที่เราควรจะต้องทราบก่อนนะครับอันที่หนึ่งก็คือคำศัพท์คำว่าประชากรนะครับหรือ population population หมายถึงข้อมูลหรือกลุ่มสมาชิกทั้งหมดที่เราต้องการศึกษานะครับ เราจะเรียกว่าประชากรนะครับ คำว่าค่าพารามิเตอร์นะครับหมายถึงตัวเลขซึ่งแสดงคุณสมบัติบางประการของประชากร เช่น ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับความแปรปรวนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็นต้นนะครับ ค่าที่เราคำนวณจาก แสดงคุณสมบัติของประชากรถ้าเราหาจากประชากรนะครับเราจะเรียกว่าว่าเรียกค่าเหล่านั้นว่าค่าพารามิเตอร์นะครับ สัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือจะเป็นตามที่เป็นตัวอย่างที่อยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงคำว่าประชากรไปแล้วนะครับต่อไปคำศัพท์ต่อมาก็คือคำกลุ่มคำว่ากลุ่มตัวอย่างนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า sample นะครับ sample หมายถึงข้อมูลหรือกลุ่มสมาชิกที่ถูกเลือกมาจากประชากรที่เป็นตัวแทนการศึกษา นักสถิตินะครับเห็นว่าประชากรเนี่ยถ้าเราจะต้องนำทุกหน่วยของประชากรมาศึกษานะครับมันก็จะมีขนาดที่ใหญ่เกินไปหรือมากเกินไปนะครับนักสถิติจึงทำการสุ่มตัวอย่างเพื่อมาศึกษาข้อมูลในหน่วยของประชากรนะครับซึ่งเป็นกลุ่มตัวอย่างนั้น ออกมาเพื่อให้เราในการง่ายขึ้นในการศึกษานะครับซึ่งตัวเลขที่วัดผลได้จากกลุ่มตัวอย่างนั้นนะครับเราจะเรียกว่าค่าสถิตินะครับหรือเนี่ยจากตัวอย่างก็เช่นนะครับค่าเฉลี่ยนะครับ ส่วนความแปรปรวนแล้วก็ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับซึ่งสัญลักษณ์ที่ใช้ ค่าสถิตินะครับสัญลักษณ์ที่ใช้ที่ออกมาจากกลุ่มตัวอย่างนี้จะใช้แตกต่างจากค่าพารามิเตอร์สัญลักษณ์จะแตกต่างกันจากค่าพารามิเตอร์ที่หาจากประชากรนะครับ ทีนี้หลังจากทราบคำศัพท์คำว่าประชากรและกลุ่มตัวอย่างแล้วนะครับเราก็จะมาเข้าในส่วนของเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับหรือ arithmetic mean นะครับตัวย่อก็คือ A จุด M จุดนะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตคืออะไรนะครับค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือ ค่าที่ได้จากการเฉลี่ยข้อมูลทั้งหมด ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเหมาะที่จะนำมาใช้เป็นค่ากลางของข้อมูลเมื่อข้อมูลนั้นไม่มีค่าใดค่าหนึ่งสูงหรือต่ำกว่าปกติ การหาค่ากลางของข้อมูลนั้นมีอยู่หลายตัวนะครับถ้าเราจะใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตมาใช้ในการหาค่าข้อมูลนั้น ค่ากลางของข้อมูลนั้นจะต้องเป็นข้อมูลที่เกาะกลุ่มกันนะครับไม่มีตัวใดตัวหนึ่งจำนวนใดตัวใดข้อมูลใดตัวข้อมูลหนึ่งเนี่ยสูงเกินกว่าปกตินะครับถ้าข้อมูลอยู่ใกล้ๆกันนะครับค่าที่เหมาะในการเป็นค่ากลางของข้อมูลนั้นก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ สิ่งที่เราจะเรียนกันนะครับในตรงนี้ก็คือการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่นะครับ ทำได้โดยนะครับ เราจะต้องนำค่าของข้อมูลทุกค่ามารวมกันนะครับแล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับก็จะได้เป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตออกมานะครับ การหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่นะครับ ถ้าเราหาจากประชากรนะครับกำหนดให้ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม ถึง เอ็กซ์ เอ็น นะครับเป็นข้อมูลนะครับ จำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับสัญลักษณ์ที่ใช้เราจะใช้ตัว n ตัวใหญ่นะครับที่เป็นจำนวนของประชากรนะครับ แต่ถ้าเกิดเราหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตจากกลุ่มตัวอย่างเมื่อเรากำหนดให้ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม ถึง เอ็กซ์ เอ็น นะครับเป็นข้อมูลนะครับ จำนวนข้อมูลทั้งหมดของกลุ่มตัวอย่างนั้นสัญลักษณ์ที่ใช้เราจะใช้ n เล็กนะครับ ซึ่งเป็นข้อแตกต่าง ของการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของประชากรกับตัวอย่างในในด้านสัญลักษณ์นะครับโดย n ใหญ่จะแทนจำนวนของประชากรนะครับและ n เล็กแทนจำนวนของตัวอย่างครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของประชากรนะครับสัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือมิวนะครับ หาได้โดยนำ เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอ็กซ์ สอง บวก เอ็กซ์ สาม บวกถึง เอ็กซ์ เอ็น นะครับก็คือจำนวนข้อมูลทั้งจำหมาย ข้อมูลทั้งหมดนะครับนำมาบวกกันนะครับและหารด้วยจำนวนข้อมูลก็คือ n ใหญ่นะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็จะมีค่าเท่ากับนะครับสัญลักษณ์แทนการบวกก็คือซิกมา xi i เท่ากับหนึ่งถึง n นะครับแล้วก็หารด้วย n แต่ถ้าเกิดเราหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตจากกลุ่มตัวอย่างนะครับ สัญลักษณ์ที่ใช้ของกลุ่มตัวอย่างค่าเฉลี่ยเลขคณิตของกลุ่มตัวอย่างก็คือ x bar นะครับ x bar จะมีค่าเท่ากับ x หนึ่ง บวก x สอง บวก x สาม บวกถึง xn นะครับแล้วก็ส่วนด้วย n นะครับแต่จะเป็น n เล็กนะครับเพราะเราหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตจากกลุ่มตัวอย่างนะครับ สัญลักษณ์สัญลักษณ์ที่ใช้นะครับ x bar ก็มีค่าเท่ากับ ซิกมา xi i เท่ากับหนึ่งถึง n นะครับส่วนด้วย n นะครับ เมื่อเรารู้การหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับทีนี้เราก็จะมาดูตัวอย่างนะครับการหาค่าเฉลี่ยนะครับเพื่อเป็นการฝึกทักษะของนักเรียน นะครับ ตัวอย่างแรกนะครับก็คือคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยครับมีส่วนสูงนะครับก็คือเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หนึ่งร้อยหกสิบและหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรนะครับ จงหาส่วนสูงเฉลี่ยของคนกลุ่มนี้นะครับก็เท่ากับว่าเราจะต้องทำการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับของความสูงของนักเรียนกลุ่มนี้นะครับวิธีทำนะครับส่วนสูงเฉลี่ยนะครับที่เมื่อกี้เราเรียนกันแล้วนะครับการคำนวณค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือเราจะต้องนำข้อมูลทุกค่ามาบวกกันนะครับและหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับ ซึ่ง ส่วนสูงเฉลี่ยที่เรามาบวกกันก็คือมีหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับบวกหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบวกหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบวกหนึ่งร้อยหกสิบและบวกหนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับ แล้วทั้งหมดนี้ก็หารด้วยห้านะครับเพราะมีข้อมูลทั้งหมดอยู่ห้าคนนะครับ เมื่อนักเรียนบวกมันมาแล้วนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับเจ็ดร้อยแปดสิบห้านะครับแล้วเราก็นำมาหารด้วยห้านะครับ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดครับ ดังนั้นส่วนสูงเฉลี่ยของ นักเรียนกลุ่มนี้นะครับก็มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรครับ ทีนี้เราจะมาดูตัวอย่างถัดมานะครับให้นักเรียนหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่กำหนดให้ในแต่ละข้อต่อไปนี้ครับ ข้อหนึ่งนะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตหรือ x bar ก็จะมีค่าเท่ากับนะครับนำข้อมูลทุกค่ามาบวกกันนะครับข้อมูลประกอบไปด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่และห้านะครับนักเรียนก็จะต้องนำหนึ่งมาบวกสองมาบวกสามบวกสี่แล้วก็บวกห้านะครับแล้วก็หารด้วยห้านะครับ เมื่อบวกกันแล้วนะครับจะเห็นว่านักเรียนจะได้มีค่าเท่ากับสิบห้านะครับเรามาหารด้วยห้าก็จะมีค่าเท่ากับสามครับ ดังนั้นค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็จะมีค่าเท่ากับสามครับ ต่อไปข้อสองนะครับข้อมูลประกอบไปด้วยสอง ห้า แปด สิบเอ็ด สิบสี่และสิบเจ็ดนะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ x bar ก็จะมีค่าเท่ากับเราจะต้องนำข้อมูลทุกค่ามาบวกกันนะครับก็ประกอบไปด้วยสองบวกห้าบวกแปดบวกสิบเอ็ดบวกสิบสี่และก็บวกสิบเจ็ดนะครับหารด้วยจำนวนข้อมูลนะครับก็คือหารด้วยหกครับ เมื่อบวกกันมาแล้วนะครับก็จะมีค่าเท่ากับห้าสิบเจ็ดครับหารด้วยหกนะครับ ผลลัพธ์ที่เป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตแล้วนะครับก็คือเท่ากับ เก้าจุดห้า นะครับ ดังนั้นค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อที่สองนะครับก็จะเป็น เก้าจุดห้า ครับ ต่อไปข้อสามนะครับข้อมูลประกอบไปด้วย หนึ่ง สี่ เก้า สิบหก และ ยี่สิบห้า นะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับนักเรียนก็น่าจะทราบแล้วนะครับก็คือเราต้องนำข้อมูลทุกค่ามาบวกกันนะครับก็คือหนึ่งบวกสี่บวกเก้าบวกสิบหกบวกยี่สิบห้านะครับ แล้วก็หารทั้งหมดเนี่ยหารด้วยห้านะครับ ผลบวกก็มีค่าเท่ากับ ห้าสิบห้านะครับ ห้าสิบห้าหารด้วยห้านะครับก็จะมีค่าเท่ากับสิบเอ็ดนะครับ ค่าเฉลี่ยค่าเลขคณิตของข้อที่สามนะครับก็มีค่าเท่ากับสิบเอ็ดนะครับ ข้อที่สี่นะครับนักเรียนก็ลองฝึกทำนะครับดูนะครับก็ ดูว่าตอนนี้ข้อมูลมันจะมีเท่ากับนะครับมีข้อมูลก็คือประกอบไปด้วยมีหนึ่ง แปด ยี่สิบเจ็ด หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าและสองร้อยสิบหกนะครับ นักเรียนก็ลองหาค่าเฉลี่ยพร้อมๆกันนะครับลงไปดูนะครับ ก็คือค่าเฉลี่ยนะครับก็จะมีค่าเท่ากับนะครับนักเรียนเราจะต้องนำข้อมูลทุกค่ามา บวกกันใช่ไหมครับ เราบวกกันแล้วนะครับก็จะมีหนึ่งบวกแปดบวกยี่สิบเจ็ดบวกหกสิบสี่บวกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าและบวกสองร้อยสิบหกนะครับ หลังจากนั้นก็ นำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาหารกันมาหารนะครับก็จะมีซึ่งเราจะต้องหารด้วยหกนะครับข้อมูลเพราะข้อมูลทั้งหมดนี้มีหกตัวนะครับ บวกมาแล้วผลลัพธ์ที่นักเรียนได้ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วเราก็มาหารด้วยหกนะครับ เมื่อหารออกมาแล้วก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบสามจุดห้า นะครับ ดังนั้นค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้ซึ่งอยู่ในข้อที่สี่นะครับก็มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบสามจุดห้า ครับ ทีนี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็คือเราหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบที่เราไม่ได้แจกแจงความถี่ไปแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่เป็นตารางแจกแจงความถี่ทีละค่านะครับแต่ยังไม่ได้เป็นอันตภาคชั้นนะครับเราจะหาอย่างไรนะครับ ข้อมูลนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็จะประกอบไปด้วย เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม ถึง เอ็กซ์ เค นะครับข้อมูลมีเท่านี้ตัวนะครับถ้าเราให้ข้อมูลมีเท่านี้ตัวนะครับแต่ว่าในข้อมูลแต่ละตัวนี้มีความถี่ซึ่งอาจจะเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้นะครับโดยความถี่นี้สัญลักษณ์ที่ใช้นะครับก็คือตัว F นะครับย่อมาจากคำว่า frequency นะครับ โดย เอ็กซ์ หนึ่ง จะมีความถี่อยู่ เอฟ หนึ่ง ตัวนะครับ เอ็กซ์ สอง มีความถี่อยู่ เอฟ สอง ตัว เอ็กซ์ สาม มีความถี่อยู่ เอฟ สาม ตัว และถึง เอ็กซ์ เค นะครับมีความถี่อยู่ เอฟ เค ตัวนะครับซึ่ง ข้อมูลแต่ละตัวนี้ก็จะมีความถี่อยู่นะครับเราจะทำการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตอย่างไรนะครับ จำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับก็คือสัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือตัว n ใช่ไหมครับ n เกิดจากนำความถี่ทั้งหมดมาบวกกันนะครับก็คือ เอฟ หนึ่ง บวก เอฟ สอง บวก เอฟ สาม บวกไปเรื่อยๆถึงบวก เอฟ เค นะครับ ก็จะเป็นจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับ เมื่อเราทำการหาค่าเฉลี่ยแล้วนะครับเราจะต้องนำเมื่อข้อมูล เอ็กซ์ หนึ่ง มี เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับมี เอฟ หนึ่ง คนและมันก็ต้องเกิดจากการเราจะต้องนำ เอ็กซ์ หนึ่ง มาคูณ เอฟ หนึ่ง นะครับเพื่อเป็นจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับ ทำไปเรื่อยๆจนถึง เอ็กซ์ เค นะครับเพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับหรือ x bar จะมีค่าเท่ากับ ซิกมา fi xi i เท่ากับหนึ่งถึง n นะครับแล้วก็ส่วนด้วย n นะครับซึ่งเป็นจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับ นี่คือการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่เป็นตารางแจกแจงความถี่นะครับ ตัวอย่างนะครับนักเรียนนะครับ คะแนนสอบของนักเรียนห้องหนึ่งนะครับปรากฏดังตารางนะครับจงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของนักเรียนห้องนี้นะครับ เมื่อเราวิเคราะห์จากตารางแล้วนะครับ คะแนนนะครับเราใช้ตัว สัญลักษณ์ย่อว่า xi นะครับ ซึ่งถ้าเราแปลความหมายตารางนี้หมายความว่าคนนักเรียนที่ได้สิบคะแนนเนี่ยมีจำนวนอยู่สองคนสองคนนี้ในที่นี้ก็คือความถี่นั่นเองนะครับ นักเรียนที่ได้สิบสองคะแนนนะครับจะมีความถี่อยู่สี่คน นักเรียนที่ได้สิบห้าคะแนนมีความถี่อยู่หกคนนะครับ นักเรียนที่ได้สิบแปดคะแนนมีความถี่อยู่ห้าคนและนักเรียนที่ได้ยี่สิบคะแนนมี คนที่ได้ยี่สิบคะแนนอยู่สามคนนะครับในการหาคะแนนรวมนะครับ ในสิบคะแนนนี้เราก็ต้องนำสิบมาคูณสองเพื่อได้คะแนนรวมของคนที่ได้สิบคะแนนนะครับ และก็ต้องนำสิบสองมาคูณสี่เพื่อได้คะแนนรวมของคนสี่คนที่ได้สิบสองคะแนนนะครับทำไปเรื่อยๆก็คือนำสิบห้ามาคูณหกนะครับก็เท่ากับเก้าสิบนำสิบแปดคูณห้านะครับแล้วก็นำยี่สิบคูณสาม เมื่อเราคูณเสร็จแล้วนะครับ การหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับก็จะมีค่าเท่ากับซิกมา fi xi i เท่ากับหนึ่งถึง n นะครับแล้วก็ส่วนด้วย n นะครับ จำนวนนักเรียนทั้งหมดในห้องนี้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ บวก สี่สิบแปด บวก เก้าสิบ บวก เก้าสิบ บวก หกสิบ นะครับ แล้วก็หารด้วย ยี่สิบ ยี่สิบ นี้นะครับจำนวนคนทั้งหมดนักเรียนทั้งหมดเนี่ยเกิดจากเรานำความถี่นะครับนำมาบวกกันนะครับความถี่ของนักเรียนทั้งหมดนำมาบวกกันซึ่งข้อมูลที่ได้นี้ เราก็ได้ข้อมูลมาจากการคูณที่อยู่ในตารางนะครับ เมื่อเราบวกกันแล้วนะครับจะมีค่าเท่ากับสามร้อยแปดนะครับหลังจากนั้นเราก็มาหารด้วยยี่สิบนะครับ ค่าที่ได้ออกมาก็จะกลายเป็นค่าเฉลี่ย ของคะแนนสอบของนักเรียนห้องนี้นะครับซึ่งเราหารเฉลี่ยแล้วนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ สิบห้าจุดสี่ ครับ ดังนั้น คะแนนเฉลี่ยของนักเรียนห้องนี้นะครับก็จะเป็น สิบห้าจุดสี่ คะแนนนั่นเองครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาดูเรื่องของสมบัติของค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับสมบัติของค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับเราจะมีการ ทำสรุปอีกทีหนึ่งนะครับตอนที่เราเรียนค่าเฉลี่ยเลขคณิตเสร็จนะครับ ซึ่งในครั้งถัดไปนะครับเราจะเรียนการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต ในกรณีที่เป็นข้อมูลแจกแจงความถี่นะครับแล้วเราจะมีการสรุปค่าสมบัติของค่าเฉลี่ยอีกทีหนึ่งนักเรียนก็จะดูคร่าวๆก่อนนะครับก็คือว่าข้อหนึ่งนะครับถ้าเราให้ x max เนี่ยเป็นข้อมูลที่มากที่สุดนะครับและ x min เป็นข้อมูลที่น้อยที่สุดนะครับ แล้ว x bar นะครับจะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ x min นะครับ แต่ x bar นี้จะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ x max นะครับซึ่งเป็นข้อมูลมากที่สุดนะครับ สมบัติของค่าเฉลี่ยเลขคณิตข้อสองนะครับ ผลรวมของข้อมูลทั้งหมดนะครับจะเท่ากับผลคูณของค่าเฉลี่ยเลขคณิตกับจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับหรือ ซิกมา xi i เท่ากับหนึ่งถึง n นะครับจะมีค่าเท่ากับจำนวนข้อมูลหรือ n นะครับคูณด้วย x bar นั่นเองนะครับ ส่วนสมบัติค่าเฉลี่ยเลขคณิตข้อสามข้อสี่นะครับก็เดี๋ยวจะทำการสรุปให้อีกทีหนึ่งตอนที่เราทำแบบฝึกหัดเรื่องค่าเฉลี่ยเลขคณิตหลังจากเรียนจบนะครับ นะครับมีข้อสี่ข้อห้าข้อหกข้อเจ็ดนะครับ สรุปนะครับเนื้อหาในวันนี้ที่เรียนไปนะครับ นักเรียนจะสรุปได้ว่านะครับครูจะทำการสรุปให้นักเรียนนะครับก็คือ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตหมายถึงอะไรนะครับนักเรียนอาจจะตอบได้แล้วนะครับหลังจากเรียนคลิปนี้จบนะครับก็คือ เป็นค่าที่ได้จากการเฉลี่ยข้อมูลทั้งหมดนะครับค่าเฉลี่ยเลขคณิตถือเป็นค่ากลางของข้อมูลตัวหนึ่งนะครับ การหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตทำได้อย่างไรนะครับ ก็คือทำได้โดยการนำค่าของข้อมูลทุกค่ามารวมกันนะครับ แล้วหารด้วย ข้อมูลทั้งหมดนะครับถ้านักเรียนได้ฝึกฝนและไปฝึกปฏิบัติโจทย์อีกทีนึงนะครับ นักเรียนก็จะมีความรู้เรื่องค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ ซึ่งเป็นค่ากลางของข้อมูลข้อหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ในบทเรียนนี้ก็คือเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นครับสำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ